ช่วงระหว่างรอ จอดรถติดฝนนะคะฝุ่นผู้ลังคนก็เข้าห้องน้ำแล้วบอกกลับมาเลยนะจ๊ะฝนตกห่ำทำการแสดง กินมักแซวถา เธอโฟกัสฉันด้วย เออ ได้หลายคลิปอยู่เด้อันนี้หมากอีหยังอุ้ยน้ำหัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยผู้ลังคนแลนมาแล้วแลนมาแล้วคนสิหมื่น
See that?
เย้
So I got fire there. Boom.
ฮะ
Over there.
เดี๋ยว
There's a girl over there. <laughs> She get out too. <laughs> Jesus.
Fire
Yeah, boom. See? And a little girl. <laughs>
โอ้ยห้องน้ำระเบิด ห้องน้ำระเบิดแต่ตาบอสแลนกลับขึ้นมา
Oh.
My video This is หมากแซวได้หลายคอนเทนต์อยู่ดีกว่าสิหอดบาทระวังฝนตกอู้ยบางหันพายุเข่ายางแห้งเปิดไฟกระพริบกระพริบ เต็มคาราเบลบักคามป้อมส้มสุก
Hmm. Maybe there's rocks over there.
หืมว้าอืม big red big red red
Maybe rock. He make the fire over there.
เออ rat go down เลยอุ้ยพอกพอกอึ่งอึ่งหนักนะนี่นะคะบักบักส้มเซลแบบทำไมถึงรักเมืองไทยนะคะ มีเบิร์ดแนวอยาก I afraid you go down when you run run out. They go home with bad bad motorcycle like that.
Why you doing that? Hmm.
Why you ask people make content อยู่โอ้ย make content กับมันยากน้ำคน กินไผกินมันกะ น้ำย้อย ฝนมันเศร้าตก ระวังเขาก็สิ เดินทางต่อก่อน โกเลยเนาะ